มาตามสัญญา EP 3 จ้า เนี้ยเราเตรียมชุดน้อยมากอะ เราก็จะไม่เยอะ ทริปนี้เราเตรียมชุดน้อยมากอะ จะมาบอกเพื่อนๆว่าทำยังไงอะให้ได้ภาพสวยบนเรือยอชต์อันดับแรกนะ ชุดที่เราเตรียมไปอะ มันจะต้องเป็นชุดที่สีเดียวกันทั้งชุดเว้ยเราได้ภาพนี้มาเราช่วยเขาซื้อมา ชุดของเราที่เตรียมไปเนี่ยเห็นไหมคะเสื้อกับกางเกงเนี่ยเราจะเป็นสีเดียวกัน2คือเราเคยคิดอะว่า ภาพจะสวยได้เนี่ยจะต้องเป็นที่กล้อง แต่ว่าพอมาทริปเนี้ยเฮ้ยความคิดเราเปลี่ยนเลยว่ะ คือภาพที่เราได้มามันคือได้จากกล้องแบบ กล้องใครก็ได้กล้องปกติกล้องมือถือปกติมันอยู่ที่คนถ่ายว่ะ และคนถ่ายที่เราจะแนะนำก็คือเด็กเรือเว้ยเขาอะทำงานในเรือ ไม่รู้กี่ปีใช่ปะเขาก็จะเหมือนแบบ ถ่ายให้กับนักท่องเที่ยวจนเขาเกิดความชำนาญเว้ยไม่เราอะให้เขาถ่ายภาพเรา3ภาพใช่ปะชุดสีฟ้า เฮ้ยเราได้ภาพแบบสวยมากอะอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่จะไปลงเรือยอชต์แบบเรานะ ก็คือมองหาเด็กเรือไว้และเขาช่วยถ่ายให้ ทางที่ดีก็ต้องหาแฟน ที่แบบถ่ายภาพเก่งๆชอบถ่ายภาพซึ่งเราไม่มีเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งเด็กเรือสำหรับคนที่เมาเรือเขาจะให้ยาให้ทานก่อนครึ่งชั่วโมงข้อเสียนะคะถ้าสมมุติว่ายาออกฤทธิ์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอะซึมเราไม่ควรกินเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซึมแล้วอะภาพเราอาจจะออกมาไม่สวยเพราะฉะนั้นเราน้องๆของเราทั้งหมดก็จะมองหน้ากันแล้วก็บอกว่า เราต้องสู้ค่ะเราอย่ากลัวนะคะถ้าเผื่อว่าเมาเนี่ยก็ออกมานั่งตรงข้างหน้าเรือให้แบบรับลมอะอย่าไปนั่งข้างในห้องข้างล่างมันจะมีห้องสำหรับแบบว่านั่งพักนั่งทานอาหารนะแล้วก็แนะนำเพื่อนๆว่า ชุดเราไม่ควรซ้ำคือวันหนึ่งบางทีไปประมาณ 4-5 ที่ จากที่หนึ่งเราไปอีกที่หนึ่งถ้าเราชุดเดิมอ่ะแล้วเราก็ไปโพสท่าเดิมๆถูกไหมเพราะเราก็คงจะไม่มีท่าอะไรที่มันมากมายหรอกมันก็จะเหมือนเดิมก็จะทำให้2ที่เนี่ยเราก็จะได้ภาพแค่แบบ แค่เซตเดียวอะไรประมาณนี้เราต้องดูไปเลยว่าถ้าเกิดว่าโปรแกรมเรามี4ที่นะเตรียมไปเลย4ชุดจริงๆไม่เยอะ มันไม่ใช่เยอะนะมันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ แล้วเจอกันใน EP 4 นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะใน Sleeping Gallery Channel บ๊ายบาย